อ่ะคุณสุภชัยไปดูผลประกอบการบริษัท Gulf Energy Development จำกัดมหาชนหรือว่า GULF นะครับ
ครับ
ล่าสุดรายงานผลการดำเนินงานงวดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีกำไรสุทธิ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบแปด ล้านบาท ก็ขยายตัวเพิ่มขึ้น สามสิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับงวดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขณะที่ถ้าไปดูผลการดำเนินงานในช่วงไตรมาส สี่ ปรากฏว่ามีกำไรสุทธิสูงถึง สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบสาม ล้านบาท
ครับ
นี่ก็ขยายตัวขึ้นมา สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
อืม
นะฮะ เมื่อเทียบกับช่วงไตรมาสก่อนหน้าคือ quarter on quarter นะฮะ
อ่า
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นพัฒนาการ
ครับ
สำคัญที่เกิดขึ้น
อือฮึ
รายได้รวมในปีที่ผ่านมาอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาท ก็เติบโตขึ้นมา ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ โดยมีกำไรจากการดำเนินงานก็คือตัว core profit นะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาท เพิ่มขึ้น ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง core profit ตรงนี้เนี่ย
ครับ
นะฮะที่เติบโตก็มาจากการ ผลิตนะฮะ ก็คือกำลังการผลิตที่เพิ่มขึ้น จากการเปิดดำเนินการเชิงพาณิชย์ก็คือการ ซี โอ ดี ของโครงการ GULF ปลวกแดง ซึ่งเป็นโรงไฟฟ้าภายใต้กลุ่ม นะฮะหน่วยที่ หนึ่ง และ สอง เนี่ยรวมกำลังการผลิตติดตั้ง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า เมกะวัตต์
อืม
อันนี้มาถึงเดือนไหนแล้วเนี่ย
ก็
เดี๋ยวจะมี
ก็
ซี โอ ดี เพิ่มเติมก็คือช่วงปลายมีนาใช่ไหม
อ่าปลายมีนาอันนี้จะเป็นโรงที่สาม unit ที่สามหน่วยที่สามแล้วก็ถ้าตามไทม์ไลน์ก็คือตุลาก็เป็นหน่วยที่สี่
หน่วยที่สาม เป็นหน่วยสุดท้าย
หน่วยสุดท้าย
ของโครงการโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ก็คือ ไอ พี พี ทั้งหมด
อ่าใช่
ก็คือภายในตุลาคมเนี้ยก็จะซี
อืม
โอ ดี ครบทั้ง ห้าพัน เมกะวัตต์
ครับอืมอ่าฮะ
นะฮะ นอกเหนือจากกำลังการผลิตที่เพิ่มขึ้น
อืม
รายได้จากการเข้าไปลงทุน
ครับ
นะฮะในตัวของ InTouch ในตัวของไทยคม
ครับ
ตลอดจนธุรกิจอื่นๆ
อืม
ก็เริ่มที่จะออกดอกออกผลได้ชัดเจนมากขึ้นแล้วถูกต้องไหมฮะ
อ่าใช่ครับแล้วก็ถ้าดูอย่างกรณีของอินทัชแล้วกันฮะกราฟเองมีการรับรู้ส่วนแบ่งกำไรนะฮะ จากอินทัชเนี่ยประมาณ หกพัน ล้านบาท ก็ถือว่าเพิ่มขึ้นนะครับประมาณสัก
อืม
สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเทียบกับปีก่อนหน้าที่เคยได้อยู่ที่ สี่พันหกร้อย หกสิบห้า ล้านบาทด้วยกันนะครับอันนี้ก็แน่นอนแล้วครับว่าอินทัชก็เติบโตมาจากตัวของ Advance ที่เติบโตนั่นเองนะครับนะฮะ
อืม แล้วเงินลงทุนในส่วนอื่นๆมีตรงไหนเป็นไฮไลท์สำคัญที่น่าสนใจไหมคุณสุภชัย
ครับ ถ้าดูจากในคำอธิบายในงบการเงินผมว่ามีความน่าสนใจอีกตัวหนึ่งก็คือธุรกิจดาวเทียม
อืม
อันนี้จะลืมนะฮะว่าเขาเพิ่งเข้าไปถือหุ้นโดยตรงนะฮะ ในไทยคม
อืม
ทำให้ปีหก สองพันหกสิบหกเนี่ยมีรับรู้ตรงนี้เป็นรายได้เป็นส่วนแบ่งรายได้นะจากเงินลงทุนในไทยคมเนี่ยประมาณ สองพันหกร้อย กว่าล้านบาท
ครับ
อันนี้อีกก้อนหนึ่งฮะที่เป็นไฮไลท์สำคัญที่เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็นรายได้อื่นๆ อันนี้เนี่ยปีที่แล้วเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ระดับ สองพันแปดร้อย กว่าล้านบาท จากเดิมเนี่ยรายได้ในส่วนตรงอื่นๆตรงนี้นะฮะแค่ เก้าร้อย กว่าล้านบาทเท่านั้นเอง อันนี้ถ้าดูในย้อนไปในส่วนแบ่งในแง่ของรายได้นะสำหรับธุรกิจต่างๆนั่นเองนะครับนะฮะ
อืม เหตุการณ์สำคัญในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานี้ก็เท้าความกันสักนิดหนึ่ง
ครับ
เพราะก็ต้องบอกว่าตลอดช่วงที่ผ่านมานั้น GULF ก็มีการขยายการลงทุนอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ
อือฮึ
แล้วก็ไม่ได้ขยายเข้าไปแค่ในธุรกิจโรงไฟฟ้า
ครับ
แต่เป็นการขยายเข้าไปในกิจการสาธารณูปโภคประเภทอื่นๆนะ
อือฮึ
ก็มีทั้งทางด่วน
ครับ
ท่าเรือ
อือฮึ
สื่อสารโทรคมนาคม
ครับ
มี Digital Infrastructure ก็คือการจับมือกับ Binance
อือฮึ
ตั้ง Gulf Binance ขึ้นมา ซึ่งปีนี้ก็น่าจะออกดอกออกผลให้เห็นได้เด่นชัด
ครับ
มีการจับมือกับทาง เอ ไอ เอส และ Singtel
อือฮึ
ในการทำ Data Center ขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการก่อสร้าง
อ่าใช่
นะฮะ
ครับ
แล้วก็น่าจับตามองว่าการลงทุนของ Advance ซึ่งปัจจุบันสถานะเนี่ยคือเป็นบริษัทหลานของ Gulf
อ่าใช่
เพราะ Gulf นี่เป็นแม่ InTouch InTouch ก็เป็นแม่
ของ Advance อีกที
ของ Advance ต่ออีกทอดหนึ่งแต่การขยายการลงทุนของ
อืม
Advance เองในท้ายที่สุดก็จะส่งผลบวก
ครับ
กลับมายัง Gulf ด้วยนะฮะ
อืม
อย่าง Advance ก็จะมีเรื่องที่เป็นไฮไลท์สำคัญในปีนี้ต้องจับตามองเรื่อง Virtual Banking
อ่าใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะคือ Advance เขาประกาศความร่วมมือกับแบงก์กรุงไทยไปเป็นที่เรียบร้อยละ
อ่าใช่
ฉะนั้นเหตุการณ์สำคัญในปี หกหก เนี่ยแบ่งเป็นหลายประเภทนะฮะ เอาเรื่องของโครงการโรงไฟฟ้าที่มีการเปิดดำเนินการเชิงพาณิชย์ นั่นก็คือ GULF ปลวกแดง
อือฮึ
หน่วยที่หนึ่งและหน่วยที่สอง รวม หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า เมกะวัตต์ อันนี้ก็ ซี โอ ดี ไปแล้วนะครับ แล้วก็ทั้งสองหน่วยนี้นะฮะ จากโครงการ GULF ปลวกแดงเนี่ย บริษัทก็ถือหุ้นอยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขณะเดียวกันมีโรงไฟฟ้าที่โอมาน ซึ่งก็เป็นโรงไฟฟ้า Captive ที่ใช้ก๊าซธรรมชาติเป็นเชื้อเพลิง
อือฮึ
บริษัทถือหุ้นอยู่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้มีการเปิด ซี โอ ดี ไปจนครบ สองร้อยแปด เมกะวัตต์ตามสัญญาซื้อขายไฟฟ้า แล้วก็ได้ติดตั้งจนครบ สามร้อยยี่สิบหก เมกะวัตต์
ครับ
ตามกำลังผลิตติดตั้งรวมไปแล้วนะฮะ
อือฮึ
ตั้งแต่เดือนมกราคมปีที่แล้ว
ครับ
นอกเหนือจากนี้มีโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานลมในทะเลที่ประเทศเวียดนาม
อือฮึ
บริษัทถือหุ้นอยู่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้มีการ ซี โอ ดี ไปจนครบ ตามกำลังการผลิตติดตั้งรวม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เมกะวัตต์ เมื่อช่วงเดือนมิถุนายนและกรกฎาคมปีที่ผ่านมา
ครับ
Category ที่สองเป็นการขยายการลงทุนในต่างประเทศ
อือหือ
มีการเข้าลงทุนในโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำหลวงพระบางในสปป.ลาว อันนี้ที่ไปถือร่วมกับกลุ่มชอกันช่าง
ครับ
โดย GULF เนี่ยนะฮะถือหุ้นอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำแบบไหลผ่านตลอดปีก็คือ Run off River กำลังการผลิต หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ เมกะวัตต์นะครับ โครงการนี้กฟผ.ก็เป็นผู้รับซื้อไฟ ที่อัตราค่าไฟนะครับเฉลี่ย สองจุดหกสามแปดสอง บาทต่อกิโลวัตต์ชั่วโมง
ครับ
โดยมีกำหนดเปิดดำเนินการเชิงพาณิชย์นะครับปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม นอกจากนี้มีการเข้าลงทุนเพื่อพัฒนาโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานลมนอกชายฝั่ง ในสหราชอาณาจักรนะครับสัดส่วน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อือหือ
โครงการมีกำลังการผลิต หนึ่งพันห้าร้อย เมกะวัตต์ คาดว่าจะเปิดดำเนินการเชิงพาณิชย์ได้ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ มีการเข้าลงทุนในโครงการโรงไฟฟ้าก๊าซธรรมชาติแจ็กสัน
ครับ
ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาสัดส่วน สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งโครงการนี้ได้มีการเปิดดำเนินการเชิงพาณิชย์ไปแล้วกำลังการผลิต หนึ่งพันสองร้อย เมกะวัตต์
อืม
นอกเหนือจากนี้มีเรื่องการลงนาม
ครับ
สัญญาและการได้รับใบอนุญาตต่างๆเดี๋ยวรบกวน
ครับ
พี่สุประชัยสักหน่อย
อ่าก็มีการลงนามสัญญาในแง่ของการจัดหาก๊าซธรรมชาติเหลวระยะสั้นนะครับอ่าอันนี้ก็ใน
ทำกับกุลวอสิงคโปร์
อ่าอันนี้ก็ถือหุ้นอยู่ประมาณ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ลงนามสัญญาจัดหาก๊าซธรรมชาติระยะสั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็จะเบื้องต้นนะครับก็จะเป็นการนำเข้าในแง่ของก๊าซธรรมชาติเหลวนะครับหรือว่า แอล เอ็น จี นะครับสัดส่วนประมาณ ห้าแสน ตันต่อปีนะครับที่จะไปใช้ในโรงไฟฟ้าหินกองนะครับ
อืม
ก็จะเริ่มเข้าเริ่มนำเข้าล็อตแรกไปภายในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้นะฮะในในส่วนที่นำเข้าก๊าซธรรมชาติเหลวซึ่งได้เขาเรียกว่าใบอนุญาตในแง่ของการนำเข้าก๊าซและก็นี้ก็เอามาใช้ในหินกองซึ่งกราฟเองก็ถือหุ้นในหินกองด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับนะฮะ
นอกเหนือจากนี้มีการลงนามสัญญาซื้อขายไฟฟ้าของโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำนะฮะปากแบงกับปากลาย
ครับ
ซึ่งก็ตั้งอยู่ในสปป.ลาว
อือฮึ
GULF เนี่ยถือหุ้นในปากลาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และในปากแบงอีก สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
โดยได้มีการลงนามกับกฟผ.นะครับเป็นสัญญาซื้อขายไฟฟ้าระยะ ยี่สิบเก้า ปี
อืม
นับจากที่มีการจ่ายไฟฟ้าเข้าระบบ
ครับ
ตัวของปากลายเนี่ยมีกำลังการผลิตติดตั้ง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เมกะวัตต์ กำหนดเปิดดำเนินการเชิงพาณิชย์นะครับปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ส่วนกรณีของโครงการปากแบง กำลังการผลิตติดตั้ง เก้าร้อยสิบ ขออภัยนะครับ เก้าร้อยสิบสอง เมกะวัตต์
ครับ
กำหนดเปิดดำเนินการดำเนินการเชิงพาณิชย์ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก
อืมนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนี้ก็มีการลงนามสัญญาการซื้อขายไฟฟ้าของโครงการโรงไฟฟ้าขยะอุตสาหกรรมสองโรงเอ่อสองโครงการด้วยกันนะครับก็คือ พี ดับเบิลยู ดับเบิลยู หนึ่ง กับ พี ดับเบิลยู ดับเบิลยู สอง นะครับซึ่งก็เป็นการร่วมค้านะครับที่บริษัทเองเข้าไปถือหุ้น ทางอ้อมอยู่ประมาณ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ลงนามไปลงนามไปซื้อขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับอายุ ยี่สิบ ปีด้วยกันกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับเพื่อพัฒนาโรงไฟฟ้าขยะอุตสาหกรรมขนาดกำลังขนาดกำลังการผลิตนะครับโครงการละ สิบ เมกะวัตต์นะครับก็รวม สอง โครงการก็ ยี่สิบ เมกะวัตต์นะครับแล้วก็ คาดการณ์ว่าจะเปิดการเปิดดำเนินการเชิงพาณิชย์ได้ในช่วงของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นั่นเองนะครับ
แล้วก็ยังจะมีในส่วนของโซลาร์ฟาร์ม
ครับ
ในประเทศไทยนะครับที่ก่อนหน้านี้ก็มีการเปิดประมูล
อือหือ
โรงไฟฟ้าพลังงานทดแทนล็อตใหม่ออกมา
ครับ
ห้าพัน เมกะวัตต์
อืม
<coughs> ในแง่ของโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์นะครับซึ่งก็มีทั้งแบบติดตั้งบนพื้นดินก็คือโซลาร์ฟาร์ม แล้วก็จะมีแบบติดตั้งบนพื้นดินร่วมกับระบบกักเก็บพลังงานก็คือมีการนำเอา Energy Storage
ครับ
เข้ามาใช้ด้วยเนี่ย GULF ก็ชนะไป ยี่สิบสี่ โครงการ
อืม
ได้มีการลงนาม กับทางกฟผ.ไปแล้วนะฮะระยะเวลา ยี่สิบห้า ปี ยี่สิบสี่ โครงการนี้กำลังการผลิตติดตั้งรวม สองพันสามร้อยเก้าสิบหก เมกะวัตต์นะครับโดยจะมีการเปิดดำเนินการเชิงพาณิชย์
ครับ
นะฮะในช่วงระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง
อืมนะนี่มีการลงนามสัญญาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะนั้นเนี่ยน่าสนใจครับมันมีถ้าย้อนไปมันมีไฮไลท์อีกอันหนึ่งครับคุณวิภาเรื่องของโรงไฟฟ้าพลังงานลมที่เวียดนาม อันนี้ก็คือ ติดตั้งก็จะ ซี โอ ดี เอ่อระหว่างการผลิตนะฮะก็ประมาณสักช่วงของเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเริ่มไปแล้ว
อืม
แค่ครึ่งปีนะที่เวียดนาม
ครับ
เพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยเต็มปีเลยนะ
อ่า
ที่เวียดนามเนี่ยหนึ่ง อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปดเมกะวัตต์พลังงานลมที่เวียดนามนะครับ
อันนี้คือพูดถึงว่าส่วนเพิ่มเติมในปีนี้
อ่าในปีนี้
พอปีที่แล้วเนี่ยรับรู้มาแค่ครึ่งปี
แค่ครึ่งปีใช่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 
ใช่ไหมฮะแล้วก็ปีนี้ก็จะมีเรื่องของรายได้จาก Gulf Binance
อือหือ
เข้ามาเพิ่มเติมด้วย
ใช่ครับ
นะฮะแล้วก็จะมี การบันทึกตัวของ
อือหือ
Gulf ปลวกแดง
อ่าอีก
ระยะที่หนึ่ง สองแบบเต็มปี
อ่าแบบเต็มปีแล้วก็
ใช่ไหมฮะแล้วก็จะมีเพิ่มเติมคือหน่วยที่สาม
ครับ
นะฮะที่จะเข้ามาในช่วงสิ้นไตรมาสหนึ่ง
อ่า อ่า
ก็แปลว่าจะได้รับรู้ประมาณสามไตรมาส
อ่าสามไตรมาสนะครับ
แล้วก็จะมีหน่วยที่สี่
หน่วยที่สี่อันเนี้ย
เข้ามาตุลาคมใช่ไหม
ตุลาคมอันนี้ก็อาจจะได้รับประมาณสักไตรมาสหนึ่งนะ
ไตรมาสสุดท้าย
ไตรมาสสุดท้ายของปีนี้
<coughs> ของปีนี้
อ่านะครับ
แล้วก็แนวโน้ม
ครับ
นะฮะทิศทางการดำเนินงานของ Advance ก็ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องก็จะส่งผลบวกมาถึงตัวของ
ใช่
InTouch
ครับ
แล้วก็จะเป็นผลบวกต่อมาถึง Gulf
อืม
นะฮะแนวโน้มของไทยคม
ครับ
นะฮะก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
ใช่
ซึ่ง Gulf เองปัจจุบันนี้ก็เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่
ครับ
ทางตรง
ทางตรงเลย
นะฮะของตัวไทยคมด้วย
ใช่แล้วนะครับ
นะฮะแล้วก็เดี๋ยวรอดูพัฒนาการสำคัญในเรื่องของธุรกิจ แอล เอ็น จี
อือหือ
<coughs> ตลอดจนการส่งมอบโครงการสาธารณูปโภคประเภทอื่น
ใช่ใช่ครับ
นะฮะที่ก็จะมีในเรื่องของท่าเรือ
อืม
นะฮะมีโครงการมอเตอร์เวย์
อ่าใช่นะครับอันนี้ก็ถือว่าโอ้โหมันมีอีกเยอะนะในแง่ของกราฟแล้วก็น่าสนใจว่าแล้วนอกเหนือจากนี้เนี่ยมันจะมีเซ็นอะไรเพิ่มเติมอีกนะอย่าลืมนะฮะโรงไฟฟ้าพลังงานทดแทนอีกอีกก้อนใหญ่ๆคือโรงไฟฟ้าพลังงานลมที่รออยู่นะที่ได้ประมูลแล้วก็กราฟเองกับกับพันธมิตรก็มีชนะประมูลไปหลายโครงการด้วยกันเดี๋ยวก็รอนะครับว่าจะเริ่มมีการเซ็นกันเมื่อไหร่นั่นเองนะครับ
อืม อืม คือเมื่อสักครู่เนี่ยพูดถึงโซลาร์ฟาร์มที่มาจากการประมูลดังกล่าว
อ่าใช่ใช่ใช่
ถูกไหมฮะสองพันสามร้อย กว่าเมกะวัตต์แต่ว่าถ้าตามสัญญาขายเนี่ยมันประมาณสัก หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย
อืมอืมอืมใช่ครับ
อ่าแต่ก็ถือว่าเยอะนะ
เยอะเยอะเยอะ
โซลาร์ฟาร์มบวกกับโซลาร์ฟาร์ม
เอ่อ
plus energy storage เนี่ย
อ่าอ่า
ตามสัญญาซื้อขายไฟประมาณ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย
ใช่ใช่
นะฮะแต่นี้ก็ต้องรอดูในส่วนของลมเพราะตอนเปิดประมูลเนี่ยมันมีหลายประเภท
อ่า อ่าหลายประเภท
ใช่ไหมฮะลมเนี่ย
อือหือ
ดูตัวเลขกันอยู่
ครับ
ว่า GULF จะได้กี่โครงการ
อือหืออือหือ
นะฮะขณะนี้รอความชัดเจนใช่ไหม
ครับ เอ่อตอนนี้รอเซ็นอย่างเดียวแล้วได้ประมาณ
รอเซ็น
ได้ประมาณสักหกหกร้อยเจ็ดร้อยเมก
มั่นใจอย่างนั้นเหรอ
เบื้องต้นที่ที่พอเช็คได้นะที่พอเช็คได้
เอานะก็รอเซ็น
<laughs> เออ เออรอเซ็นอีกหลายโครงการอ่ะอีกหลายหลายร้อยอ่ะ
เดี๋ยวเซ็นแล้วก็คงมีการประกาศ
อ่าว่าเท่าไหร่กันแน่เออนะครับ
อย่างเป็นทางการนะฮะ